เอาละครับสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมมีของดีๆให้เพื่อนชมอีกแล้วนะครับผมคันนี้เป็นฟอร์ดนะครับ อ่าเป็นฟอร์ดรถตู้รถเป็นรถรถบ้านนะครับอ่านะครับ อ่าเขาเรียกว่าทรานซิตครับเพื่อนๆด้วยความที่น้ำหนักเขาเยอะแล้วท้ายมัน คือคือมีอาการโค้งแล้วมันดีดนะครับผมวันนี้ผมปรับปรุงแล้วก็เสริมแหนบเข้าไปแล้วนะครับผมก็ยังอ่าดีขึ้นนะครับแต่ยังไม่ใช่โจทย์ที่ดีพอนะครับ และโช้คที่ผมได้ให้วันนี้ก็คือเป็นโช้ค monotube sub tank นะครับผมของ Profender นะครับโช้คที่ได้มานะครับผมจะเรียงวาล์วตอนนี้อาการท้ายของเขาอาจจะดีดนะครับผม ตอนนี้ท้ายมันดีดก็คือหมายความว่าเวลาขึ้นน่ะ rebound ของเขาน่ะขึ้นน่ะขึ้นเบาเกินไปนะครับตัวนี้ฝั่งนี้เป็นฝั่งขาลงลงก็ไม่เพียงพอนะครับผมตอนนี้วาล์วที่เขาเรียงมานะครับวาล์วสองแผ่นตัวนี้ก็คือระยะของเขาน่ะห่างมากเกินไปผมจะยกเลิกออกไปนะครับผม ยกเลิกออกไป นะครับก็คือฝั่งนี้เป็นฝั่งขาลงมันก็จะอืม อ่ามันก็จะชิดขึ้นมาทันทีนะครับผมอ่าคราวนี้ก็จะเป็นฝั่งขาขึ้นฝั่งขาขึ้นจากเดิมของเขาอยู่ตรงนี้มีระยะที่ อ่ามีระยะที่แบบดีดขึ้นได้เร็วเร็ว เร็วเร็วมากนะครับผมก็จะ เปลี่ยนองศาเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนแผ่นชิมเอามาไว้ข้างหลังนะครับอ่ามาไว้ข้างหลังก็คือให้วาล์วเขาชิดขึ้นกว่าเดิมนะครับแล้วก็จะเพิ่มแผ่นชิมเข้าไปอีก สองแผ่นนะครับให้มันมีความแข็งตัวมากขึ้นนะครับนี่แหละฮะก็คือเป็นสูตรเด็ดที่ผม ทำให้รถแต่ละคันมันถึงขับดีนะครับเพื่อนๆ ก็ต้องเดี๋ยวรู้เรื่องครับผมอืมเคล็ดลับดีๆที่ผมแนะนำเพื่อนๆก็ ถ้าเป็นเพื่อนช่างก็พอจะดูออกนะครับอาจจะเป็นแนวทางดีๆให้กับเพื่อนช่างหลายๆคนนะครับผม เอาละครับ ขอบคุณครับเดี๋ยวผมคลิปต่อไปจะมีวิธีการ เติมน้ำมันนะครับผมแล้วก็ ขั้นตอนการเติมน้ำมันเติมยังไงและเติมไนโตรเจนเติมยังไงนะครับ ขอบคุณครับ เอาละครับผมจะรีวิวอีกขั้นตอนหนึ่งของการ เติมน้ำมันโช้คนะครับผมที่สำคัญก็คือต้องให้ ให้อากาศในโช้คน่ะไม่มีไม่มีนะครับผมจะใช้วิธีเปิดวาล์วโช้คให้เป็นเบอร์หนึ่งนะครับเพื่อที่จะให้น้ำมันไหลได้ดีนะครับตัวนี้มันจะเป็นตัวหรี่วาล์วมันจะหรี่น้ำมันนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับผมมันจะบีบน้ำมันเอาไว้ให้ เป็นเรียกว่า ปรับปรับน้ำมันให้มันหนืด ปรับน้ำมันให้มันให้มันฉีดน้อยฉีดมากนะครับผมพร้อมกันแล้วก็จะมีเข็มอันนึงแล้วจิ้มเข้าไปเช็คว่าลูกสูบนี้ดันเข้าไปสุดทางแล้วครับสุดแล้วนะครับลูกสูบนี้ดันเข้าไปสุดแล้วอ่ะขั้นตอนก็คือ เราก็จะเติมน้ำมันเข้าไปเลยนะครับผมแล้วก็ เติมเข้าไปน้ำมันของเขานี่แหละครับโชคใหม่ๆนะครับ อ่า เติมเข้าไปแล้วก็จนกว่า เติมเข้าไปจนหมดเลยนะครับ หมด นะครับอ่า คราวนี้ก็ต้องรอรอสักพักหนึ่งจนกว่าฟองอากาศที่มัน เข้าไปอ่ะจนหมดนะครับสักพักหนึ่งอืมก็เอาแกนใส่เข้าไป นะครับ อืม เอ่อน้ำมันที่ถ่ายออกมาจากขวดนะครับก็จะเติมเข้าไปจนหมดเหมือนเดิมนะครับ ก็จนอีกสัก แป๊บหนึ่งรอแป๊บเดียวครับเพื่อนๆเดี๋ยวอากาศมันก็จะบ้วนขึ้นมาจนหมดนะครับอืมอ่ะใส่เข้าไปเลย อีกนิดเดียวนะครับขั้นตอน พอใส่เข้าไปแล้ว อ่า ใส่เข้าไปแล้วแล้วก็ อืม อืมใส่เข้าไป ใส่เข้าไปปุ๊บ นะครับอืมก็คง แป๊บเดียวอันนี้คือขั้นตอนสำคัญนะครับเพื่อนๆถ้า ไม่อยากให้พลาดขั้นตอนนี้นะครับอืม นะอ่านะครับ อืม อืมฮะเราก็จะเติมไปจนหมดเลยนะครับผมอืม อืม เต็มอ่าถือว่า ก็ถือว่าพอแล้วนะได้ละ อ่ะ อันนี้ ขั้นตอนต่อไปก็คือก็จะปิด นะครับ อืมปิดน้ำมันช่วงช่วงตอนนี้ก็ น้ำมันจะ อ่าอากาศจะหมดแล้วนะครับผมอืม หมดอืมใส่เข้าไปปุ๊บก็ อืมใช่ โอเคนะฮะประมาณนี้นะครับซับแทงวิธีการประกอบโชคขั้นตอน นะครับพอใส่เข้าไปแล้วก็จะล็อกปินโอเค ขั้นตอนดีๆที่เรา อ่าอยากให้เพื่อนช่างด้วยกันพอ พอเห็นภาพนะครับ ขอบคุณครับอืม จากที่เราเรียงวาล์วประกอบโชคขั้นตอนการเติมน้ำมันเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆตอนนี้ถึงขั้นตอนการเติมไนโตรเจนนะครับก็คือหัวเติมก็คือเป็นสายเติมแบบนี้นะครับขันเข้าไปล็อกแล้วก็กดหางเข้าไปนะครับโอเคงั้นเติมเลยอืม อืมนะฮะ นะครับเติมไนโตรเจนเข้าไปปุ๊บนี่แกนโชคจะดันขึ้นมานะครับเพราะมันมีแรงดัน แรงดันของไนโตรเจนดันน้ำมันดันลูกสูบออกไปนะครับตอนนี้ แรงดันที่เราทำได้เต็มที่หนึ่งร้อยเก้าสิบปอนด์นะครับแต่ว่าเราจะไม่ให้มันถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบนะครับเราก็จะขอแค่หนึ่งร้อยหกสิบก็พอ นะครับไม่ให้มัน มากจนเกินโอเคน่าจะแจ๋วแล้วล่ะอันนี้ พอเข็มมันนิ่งก็คือ เป็นตัวเลขที่ใช้ได้นะครับอืมโอเคงั้นก็ถอด ออก ขั้นตอนก็ มันก็จะละเอียดนิดนึงนะครับเพื่อนๆมันก็ไม่ได้ยากง่ายๆนะฮะพอได้ยินเสียงดังต๊อกก็คือมันก็จะ อ่าช่องระหว่างรอยต่อมันก็จะห่างกันนะครับ จบ ขั้นตอนการเติมไนโตรเจน นะครับเสร็จเรียบร้อยครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมคลิปนะครับผม